สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์เล่าหนังสือดีๆกับทิวาอีกครั้งค่ะ วันนี้มาถึง อี พี เจ็ด กันแล้วนะคะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราได้ฟังเรื่องหลอนๆ ชวนขนลุกจาก Brother Morgan กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศ มาฟังเรื่องตลกๆกันบ้างค่ะ เรื่องนี้มาจาก Brother Griffith ที่เป็นทนายความเช่นเคยค่ะ เขาจะมาเล่าเรื่อง Brother Griffith's Story of the Biter Bit หรือถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เรื่องของคนที่คิดจะต้อนคนอื่น แต่กลับถูกต้อนเสียเอง อะไรประมาณนี้ค่ะ ฟังเชื่อแล้วก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ เรื่องนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นการเล่าผ่านจดหมายโต้ตอบกันระหว่างตำรวจนักสืบในลอนดอนค่ะ บอกเลยว่าน่าติดตามมาก เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เริ่มต้นที่คุณยัตแมน เจ้าของธุรกิจขายเครื่องเขียน ที่เพิ่งไปถอนเงินสดจำนวน สองร้อย ปอนด์ออกมาจากธนาคารเลยทีเดียว เงินจำนวนนี้เป็นเงินออมก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่หลังจากที่เขาขาดทุนในการลงทุนที่ล้มเหลวค่ะ ลองคิดดูสิคะ สมัยนั้น สองร้อย ปอนด์นี่ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากเลยนะคะ คุณยัตแมนจึงนำเงินไปเก็บไว้ในกล่องเงินเล็กๆ แล้วซ่อนไว้ใต้หมอน แต่พอรุ่งเช้าตื่นมา เงินก็หายไปเสียแล้ว ทิวาคิดว่าการซ่อนเงินไว้ใต้หมอนนี่ฟังดูไม่ค่อยปลอดภัยเอาเสียเลยนะคะ แต่สมัยนั้นคงยังไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเท่าสมัยนี้ค่ะ จากนั้นตำรวจจึงเรียกซาเจนต์บูเมอร์มาสืบสวนคดีนี้ค่ะ เขายังไม่พบหลักฐานโดยตรง แต่ก็มีผู้ต้องสงสัยหลายคน คือคนที่สามารถเข้าออกบ้านได้ ได้แก่คนใช้ พนักงานในร้าน และผู้เช่าห้องที่ชื่อว่า มิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจ คนนี้เป็นนักเขียนอิสระที่รับจ้างเขียนบทความให้หนังสือพิมพ์ เขามีชื่อเสียงในแง่ลบ ชีวิตไม่เป็นระเบียบ และมีหนี้สิน จึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งไปโดยปริยาย แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผันว่ามีแมทธิวชาพิน อดีตเสมียนทนายความ มาขอเข้าร่วมกองกำลังนักสืบ เขาเชื่อมั่นว่าตัวเองฉลาดเกินคน และจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ ด้วยความกล้าหาญและความเรียบง่ายของเขาค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเขาคิดว่าตัวเองเก่งกาจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะ ที่เขาจะโดนกัดกลับ ชาร์พินเริ่มต้นจับตาดูมิสเตอร์เจโดยได้รับความช่วยเหลือจากคุณนายยัดแมน ซึ่งเขาชื่นชมว่าฉลาดและมีความสามารถมาก พวกเขาเจาะรูเล็กๆ เพื่อแอบดูมิสเตอร์เจในห้องพักค่ะ แล้วชาพินก็เห็นมิสเตอร์เจทำงานดึกดื่น ก่อนที่จะไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็ค ทันใดนั้นเอง ชาพินจึงสรุปในใจทันทีว่า แจ็คคนนี้ต้องเป็นพี่ชายของเจ และเป็นผู้สมรู้คิดแน่ๆ เพราะหน้าตาของทั้งสองคนคล้ายกัน พวกเขาพูดคุยกันถึงนัดพบกันที่ Regent's Park ในวันรุ่งขึ้น ชาพินก็ตามไปดู แล้วเขาก็พบว่าเจกับแจ็คไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชาพินจึงคิดทันทีว่านี่แหละ แก๊งวายร้ายทั้งสามคน แล้วเรื่องตลกก็เกิดขึ้นค่ะ ชาพินตามพวกเขาไปจนถึงโบสถ์โดยคิดว่าจะได้เห็นการแลกเปลี่ยนของที่ขโมยมา หรือการวางแผนอาชญากรรมครั้งใหม่ แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือ แจ็คกับผู้หญิงคนนั้นกำลังเข้าพิธีแต่งงานกัน และมิสเตอร์เจก็เป็นคนส่งตัวเจ้าสาวด้วยตัวเองค่ะ โดยปกติแล้ว คนอื่นคงคิดว่าตัวเองเข้าใจผิดไปแล้ว แต่ชาพินไม่ยอมแพ้ค่ะ เขายังคงเชื่อว่านี่เพียงแค่เล่ห์เหลี่ยมของพวกอาชญากร เพื่อทำให้ดูไร้นิยม และเขาก็คิดไปเองว่าพวกเขาต้องการเงินที่ขโมยมาไปใช้ในฮันนีมูน โอ้ยน่าขำจริงๆเลยนะคะ คนเราเมื่อมีอคติแล้ว มักจะตีความทุกอย่างให้เข้ากับความคิดของตัวเองไปหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความจริงจะชัดเจนแค่ไหนก็ตาม ในที่สุด Chief Inspector Sixtone ที่ได้รับรายงานจากชาพินที่ยาวเหยียดและผิดทิศทางไปคนละโลก ก็ตัดสินใจส่งซาเจนต์บูเมอร์ไปจัดการให้เรียบร้อย บูเมอร์ใช้ความไม่เข้าท่าของชาพินเป็นแนวทางในการสืบสวน แล้วก็หาคนร้ายตัวจริงได้อย่างรวดเร็ว รู้ไหมคะว่าคนร้ายคือใคร ก็คือคุณนายยัดแมนเองค่ะ ภรรยาของเจ้าของเงินที่ถูกขโมยนั่นแหละ เหตุผลที่เธอขโมยเงินก็คือ เธอมีหนี้ค้างกับร้านหมวกเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ซึ่งเธอซ่อนสามีมาตลอด และกำลังจะถูกฟ้องร้องแล้วด้วย แมทธิวชาพินโดนไล่ออกจากกองกำลังตำรวจนักสืบอย่างเป็นทางการ โดยได้รับการประเมินว่าไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่ เขาตกใจและประหลาดใจมากเมื่อรู้ความจริงทั้งหมด ส่วนคุณนายยัดแมน แม้จะเสียใจมากกับการกระทำของภรรยา แต่ก็ไม่ได้แยกทางกับเธอ อ้างว่าเธอมีระบบประสาทที่อ่อนแอค่ะ ที่ว่าว่าเรื่องนี้สนุกมากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงอันตรายของการมีอคติ และความคิดที่ว่าตัวเองเก่งเกินไปจริงๆ ชาพินเป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น แต่กลับขาดสามัญสัมพันธ์พื้นฐาน เขาเห็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้ว ยังไปตีความผิดๆ เพื่อให้เข้ากับทฤษฎีของตัวเอง และเรื่องของคุณนายยัตแมน ก็สะท้อนปัญหาของผู้หญิงในสมัยวิกตอเรียน ที่ไม่มีอิสรภาพทางการเงิน ต้องพึ่งพาสามี จนเมื่อมีหนี้ส่วนตัวก็ไม่กล้าเล่าให้สามีฟัง กลัวจะถูกต่อว่า เลยต้องทำผิดขึ้นมาค่ะ การเล่าเรื่องผ่านจดหมายโต้ตอบนี้ก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ทำให้เราได้เห็นมุมมองของตัวละครหลายคน และเห็นการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์เป็นลำดับขั้นตอน แล้วชื่อเรื่อง The Bitter Bit ก็ตรงกับเนื้อเรื่องเป๊ะเลยค่ะ ชาพินที่คิดจะจับผู้ร้ายได้ กลับถูกกัดกลับเพราะความโง่เขลาของตัวเอง อี พี วันนี้เราได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของความสามารถในการเล่าเรื่องของ Wilkie Collins ที่ไม่ได้มีแต่ความลึกลับหลอนๆเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องตลกเสียดสีที่ชาญฉลาดด้วยค่ะ The Queen of Hearts ยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกเยอะเลย ที่ว่าจึงขอนัดพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพอดแคสต์เล่าหนังสือดีๆกับทิวา หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความสนุกและเข้าใจในบทเรียนจากเรื่องราวในวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ทิวาด้วยล่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ